ได้อำนวยการแสดงโดยท่านดร.ธวัช ชุมชอบผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ฝึกซ้อมและควบคุมการแสดงโดยคุณครู สมบุญชัยวงศ์และคุณครูเพ็ญพิกาภูน้อย ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับชุดการแสดง จุมสลีเพรีล้านนานบไหว้สาหลวงพ่อผาเงาค่ะ
อ้าว มาที่เลยเนี่ย คนสามคนเนี่ยเราเนี่ยยืนอยู่นั่นน่ะ ไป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 ใช่เอาไปนอกหมดเลยเอาไปนอกหมดเลยไปนอกหมดเลย พอปล่อยผมอ่ะ ที่วันนี้ปล่อยผม ไปต้องไปหาคณะเขาเรา